สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้พิมมี่ก็จะมา แนะนำให้เพื่อนๆทุกคนให้รู้ว่า ถ้าเกิดใครซื้อชุดมายาวเกินไป อย่าไปตัดทิ้งนะคะ มาทำเป็น อย่างอื่นได้เช่นกันนะคะ มาทำเป็นหมวก หรือ ไม่ก็ที่รัดผมได้เช่นกันนะคะ แล้วก็จะมาแต่งเป็น โบนะคะ แล้วก็ลูกปักด้วย ที่เราต้องการนะคะ แล้วก็ปักใส่เข้าไปนะคะ ข้างในก็จะเป็น ผ้าชิ้นนี้มาต่อนะคะ เย็บต่อกันนะคะ เย็บประกอบกันเฉยๆนะคะ แล้วก็ หมวกไซส์ของเรานะคะ หมวกของเรานะคะ ผ้าชิ้นนี้ก็ตัดออกมาจากชุดนี้นะคะ ชุดนี้มันยาวมากนะคะ ซื้อมาแล้วก็ยาว ก็เสียดายนะคะ แล้วก็มาดัดแปลเป็นที่รัดผมหรือหมวกได้เช่นกันนะคะ เพราะว่า โบนี้ก็จะแบบเราจะใส่เป็นหน้าผากที่หน้าตรงเลย ได้เช่นกันนะคะ หรือไม่ก็ รูสัตว์น้อยๆมาใส่ หน้าได้เช่นกันนะคะ อยู่ที่ว่าเราอยากจะใส่แบบไหนนะคะ มันมีให้ใส่นะคะ หลายแบบนะคะ หรือไม่ก็จะอีกฝั่งหนึ่งเป็นใบไม้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ ก็อยู่ที่เราต้องการนะคะ นี่แหละค่ะ คือไม่ต้องเอาทิ้งนะคะ ชุดที่เราซื้อมาเรายาวมากก็ อย่าไปเอาทิ้งนะคะ เอามาดัดแปลเป็น ที่รัดผมได้เหมือนกันนะคะ ก็มันก็จะแบบไม่ต้องเอาทิ้งสักชิ้นเดียวนะคะ ทุกอย่างเราซื้อมาก็แบบ มันก็เสียดายเนาะ ก็ตัดออกมา เป็นที่รัดผม หรือไม่ก็หมวกก็ได้เช่นกันนะคะ ก็ถ้าเกิดใครซื้อชุดมายาวมากก็แก้ปัญหาด้วยเหมือนพิมมี่ ได้เช่นกันนะคะ ก็ดูดีอยู่นะคะ ไม่น่าเกลียดนะคะ